หันตัวเก่าปูเอาเบิ่งน้ำเนาะ
ครับ
ตัวเก่าปู
ก็คือมือนี่ปูสิเน้นจังได เน้นเน้นโตมากคักเล่มบ่
แต่แต่มียังมีเสริมอีกตัวหนึ่งบ่แม่นบ่ว่าท่านไหนมีอยู่นี่ ยังมีอีกตัวหนึ่ง ตัวตัวปูสุดท้ายแต่ว่าเป็นก็บ่ชัดแท้จังว่า ปูก็ แต่ว่าเป็นตัวอยู่แต่ว่า มันสิมันเข้าเลขกระเบี้ยงบ่ซะนี่ปูยังสงสัยอยู่นี่ เนี่ย
หมายถึงว่าเพิ่นมาบอกปูบอก
บ่เป็น
พูดมาบอกปูบอก
แม่นแม่นเพราะว่าผู้ผู้นิมิตผู้นิมิต
อืม
ผู้นิมิตแบบที่ว่าเป็นแบบคือหวดอัน นั่นนะมันหวดที่เขาเจ้ามาถามเงินกันหวดนั้นมันตกหน่อยสี่ร้อยคือเท่าใดเนาะ สี่ร้อยหวดนั้นมัน มันเข้าแต่ศูนย์นะอันนี้นี่แหม
ครับ
หวดนั้นแหม มันเข้าแต่ศูนย์แหม แต่หวดนี้ก็มีศูนย์ติดอีกเพราะว่าอีกอีกตัวนึงนี่เออนี่เด้ผู้เขียนไว้อย่าลืมนี่นี่นี่เนี่ยมาได้ตัวสุดท้ายหมู่เนี่ย
เก้าศูนย์หนึ่งนี่
เออ
โอ้
นี่นี่เนี่ย แต่ว่าบ่แม่นได้คืนนี้เด้สุดท้ายเด้ได้แต่หลายมือแล้วนะ
ครับ โอ
ปู่ก็เลยอย่าลืมปู่ก็เลยมาเขียนลงไว้เนี่ยนี่ล่ะตัวสุดท้ายหมู่
้ อืม
แต่แต่แต่เมื่อคืนนี่บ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 ่นิมิตบ่ได้เพราะว่าคือมันเพิ่นสิให้แล้วจังซี่นะ
ครับปู
นี่ล่ะ นี่ล่ะเป็นเป็นมีตัวสุดท้ายตัวนี้ล่ะ
โอ้ปูผมลืมหยิบปากกาเส้นนี้ใหญ่มากปูมีบ่ปากกาเส้นนี้ใหญ่
ปากกา นี่ก็นี่แต่ปากกาหน่อยของปู่ก็เลย
บ่เอาเอาบ่เป็นหยังดอกซะนะ
เออ เขียนได้อีกบ่เขียนชัดอีกบ่เขียนย้ำลงอีกบ่ยันบ่เห็นนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวปูอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมไปหยิบปากกามาเขียนในตัวใหญ่ให้มันค่อยชัดเจน
อืม อืมลืมปากกาอยู่รถใกล้ๆนี่แหละ
นี่ใกล้ๆนี่แหละครับ
ของปู่ก็หมดพอดีเขาจะเอาขีดกระเบื้องไหม เพิ่นเอาอันขีดเป็นเบอร์กระเบื้องก็เลยอันหมด นี่อืมให้พิจารณาเบิ่งนี่ก็เลยมันก็มีเขาไม่หลุดนี่ก็เลย ถ้าเป็นเลขกัน ผู้นิมิตก็หลุดสองเที่ยแล้วล่ะแต่เขาไปเขาเลขกระเบื้อง เขาเลขกระเบื้องก็ศูนย์ เจ็ดสี่ กับสามสี่เออหนึ่งอยู่ห่างกันอยู่เพิ่นก็เลยเขียนใส่เป็นสามตัว มันเป็นเลขตัวหนึ่งเพิ่นอยู่ห่างกันอยู่แต่ว่ากับสองสอง ถ้าเทียบมันมาเลขกระเบื้อง พอเขา สองหวดสามหวดแล้วก็เลยเลขกระเบื้องก็เลย หวดแรกก็เขาศูนย์หก หวดแรกก็เขาศูนย์หกหวดสองมาก็มาเขา หนึ่งศูนย์สอง หวดบางหนึ่งหันก็มาเขาศูนย์สองลางตรงๆเลยเนาะ
ครับ
เป็นเลขกระเบื้องนะ
เอาปูบาดนี้
อืมนี่ละเขียนลงจำนี่มันตัวน้อยอาจจะบ่เห็นเนี่ย
เว้ากับ เอฟ ซี ก็เป็นปูเนี่ย
เออก็ว่าให้เพิ่นนั่นล่ะเพราะว่ามันตัวตัวมันหลุดก็คือหลุดนะ
แน่นอนอีหลี สุดยอดเลยปู
เออหวดมันหลุดเฮาก็ว่ามันหลุดเออ
อ่าตัวเก้าหนึ่งศูนย์นี่เนาะปูเนาะ
นี่เอาห้องห้องเจ้าบัตรก่อนเอาห้องนี่เออเขียนตัวใหญ่ก็ได้เออ
เขียนเขียนตัวยังไง
เขียนตัวใหญ่นี่แหละตัวผู้ใดสุดท้าย
เอาบาทนี่
แต่ว่าของปู่วังหนึ่งหันโทรไปอยู่เพิ่นเพิ่นว่าสวยจังน้อยคนเพิ่นค่ายากเดินบาทอยู่คือกันของปู่ใหญ่หวดเบิ่งหนึ่งหันของปู่ใหญ่กับเขาได้พอเพิ่นเป็นพอหักนะ
ครับ
ของเพิ่นเขาอ่าหกเก้าเก้าหกเลยตัวเดียวโคโลเลย
ตัวไหนครับ ตัวไหนครับ จ่ายครึ่งตัวไหนครับเก้าศูนย์หนึ่งนะบอกครับจ่ายครึ่งหนึ่งนะ
ตัวเนี่ยตัวผู้ใดสุดท้ายนี่บ่
จากเด้อปู เอฟ ซี ว่ามาดิ
เออ
บาทนี้เป็นจังไดปูที่ว่า อันไหนเกาะที่ว่าเพิ่นเพิ่นสิมาบอกปูแล้วคือคล้ายๆว่าจำบ่ได้ช่วงช่วงที่ผมมางวดที่แล้วนะช่วงช่วงที่ผมมาบางสี่ห้ามือย้อนหลังน่ะ
โอ้หวดที่ว่าทะเบียนรถบ่
แมนแล้ว
ทะเบียนรถปูน่ะ
แล้วเพิ่น
เพิ่นบ่มาย้ำหวดนั้นป้ายทะเบียนรถบ่หวดนั้นป้ายทะเบียนรถมันแปดหนึ่งสามสองศูนย์หนึ่งอะนะหวดนั้นมันออกอ่าหนึ่งสองศูนย์บ่แม่นบ่
ย้ำบ่ บ่แมนบ่แมน
โอ้โอ้ศูนย์หนึ่งสองบ่แม่นบ่
บ่แมนปูหมายถึงว่าที่ผมมาทายเมื่อสี่ห้ามือที่แล้วไหม
โอ้โอ้ไปไว้นี่บ่
แมนไว้ไว้เนี่ยผมมาทายปูแล้วปูบอกว่า
โอ้โอ้
คือจังผู้วัดสิมาบอก แต่บัดนี้
อืม
เพิ่นเขียนตัวเลขให้แล้วแต่ปูจำบ่ได้
แม่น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 ปู่จำบ่ชัดจำบ่ชัด
อ่า เพิ่นมาย้ำให้ปูบ่
ก็ที่แม่นตัวนี้แหละปู่ว่าแต่ว่าก็เป็นแบบบ่ชัดบ่เน้นคือกันเด้
ครับ
บ่แม่นว่าแบบทุเทียเพิ่นจะว่ารางวัลที่หนึ่งสินะทุเทียว่าเลขออกแล้วจังซี่คนถูกจังซี่นะ
ครับ ครับ
บัดนี้แต่ว่าบ่เป็นลักษณะแบบนั้น เป็นลักษณะแบบจำได้แบบลางๆซื่อๆนะ
ครับปู โอ้
แบบแบบบ่แบบบ่เน้นแบบให้คนขึ้นใจแต่ว่าเฮาก็ฟังไปเบิ่งจังซี่นะ
ครับ
เฮาฟังไปเบิ่งแบบอาจเพิ่นบ่เน้นว่า แบบคือจังคือจังปู่ว่าหวดหกสี่สองปู่บอกว่าเอาจองป้ายแดงให้ปลดหนี้ปลดสินจังซั่นนะแบบที่ว่าบ่นั่นนะอันนี้เฮาก็ฟังไปก่อน
ครับ ครับ ครับ
ที่ว่าก็รอเบิ่งเพราะว่าคันหวดนี้บ่ชัดก็รอเบิ่งคือติดตามไปงวดใดปู่เน้นให้จังค่อยว่าจองป้ายแดงจังค่อยเน้นน่ะนะ
ครับ ครับปู
อืมมันก็สิมีหวดเน้นอยู่
อืม
แต่ว่าก็ฟังฟังไปเบิ่งนะหวดนี้ฟังฟังไปเบิ่ง
ครับ ครับ
เฮาเฮาจะจะเฝ้านั่นเพราะมันหลายตัวเด้ทั้งเลขกระเบียงทั้งนี่นิมิตแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
ว่าก็ต้องสิมีอีกจักหวดล่ะเพราะว่าให้ปู่สิเน้นแบบนั้นให้ติดตาม
ครับ
ให้ติดตามให้บุญ
หมายถึงว่า
พระโชคติดตาม
ปูปูคิดว่าเนี่ย ปูสิมีงวดจังๆของปูอยู่แม่นบ่
ก็มีมีต้องมีต้องมีเพราะว่าขอเพิ่นมาเห็นมาสร้างเด้คือจังปู่ขอมาจังซี่ล่ะ
อ๋อ อืม
หวดที่ได้เฮ็ดแล้วนี่ก็นี่ล่ะหวดหกสี่สองสิล่ะ
ครับ ครับ
อ่าเขาเต็มๆสามตัวปู่ก็เน้นให้โทรหาแอดมินทุกช่องนะโลดบ่มีผู้รับให้ปู่มื้อสุดท้าย
อืม ครับ ครับ โอ้
<laughs> เออนี่ล่ะจะเป็นจังซี่ล่ะหวดมันสิแล้วก็เลยหวดสิแล้วเออคือกุฏินี่แล้วแล้ววันนี้แล้วแล้ว
สีเขาอยู่ปูงวดนี่สีเขาอยู่
เออหวดห้องแล้วก็แล้ววันนี้ที่มันได้พุ่มเพิ่นบุละพุ่มพญานาคเพิ่นบุละ
อืม
ได้เฮ็ดศาลเฮ็ดนั่นบุละบัดนี้
บาทนี้
อืม
ที่มามือนี่นะปู
อืม
หลังจากมาตามตัวเลขปูแล้วล่ะอ่าหลายๆช่องก็มาตามตัวเลขปู
อืม อืม
มือนี่คือมือสำคัญ
อืม
คือเสียงปูเน้นดิบัดนี้
แต่ว่า
เสียงเน้นว่ามักตัวใดหลายกว่าหมู
ตัวชอบไปที
ครับ เอฟ ซี เพิ่นสิได้เลือกจับถือกันนะว่าปู่เน้นตัวนี้เด้อ
อืมแม่นแม่นเพิ่นสิได้ เอ๊ะมันก็เป็นเลขเสมอเนาะบัดนี้เนาะปู่เพิ่นบ่เน้นแหมแต่แต่แต่ตัวนี้ขนาดตัวนี้ขนาดได้มือสุดท้ายยังเป็นเลี่ยนล่างเด้ปู่ยังจำว่าเอ๊ะแม่นบ่แม่นจังซี่นะ
ครับ ครับ
เนี่ย เอาเอาเอาเป็นจังซี่ เอาเอาเอาเป็นจังซี่คืองวดนี้เพิ่นบ่เน้นนะ
โอ้เพิ่นบ่เน้นให้
ให้ เออเพิ่นบ่เน้น คือให้เฮาแบบที่ว่าซื้อฟังๆไว้
โอ้
อ๋อให้ซื้อฟังๆไว้
พอได้รุ่น
พอได้รุ่น
โอ
เออพอ้ได้รุ่น อ่า
แสดงว่า บ่เน้นนี่หมายถึงว่ามักซ้ำกัน
มักซ้ำกัน
เลขอยู่ในนี่ล่ะ
แม่นเพราะว่าเลขกระเบี้ยงนี่ก็มาจังซี่นะก็มีสามคู่แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
เลขกระเบี้ยงก็คันว่าบ่นั่นก็ติดตามเลขกระเบี้ยง แล้วก็เลขเป็นนิมิตฝันจังซี่ก็ก็บ่เป็นโตเพิ่นก็ให้แปลเฮาปรบมือใส่กันจังซี่แม่นบ่ก็มีผู้ก็แปลจังซี่ล่ะ
ครับ อืม
แล้วมือสุดท้ายก็นี่ล่ะเป็นตัวนี้ล่ะ
ครับ
บ่เน้นให้ว่าเอาไปเสมอซะ
ครับ
เป็นเสมอเด้อให้เฮาพิจารณาเบิ่งมันมีเขาไม่หลุดเนาะ
ครับ
นี่
โอ้เว้าแปลกๆเนาะปู่นี่เป็นเป็นเสมอว่าซั่น
เออเออ เอาเป็นเสมอซะ
เป็นเสมอบ่แม่นเลขสิออกคู่กันบ่
ก็บ่แน่
สิออกหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามไปจังซี่บ่
ก็เพราะว่าว่าแน่เออสองสองก็มีเด้นี่ก็เลยเพราะว่าเลขกระเบี้ยงนี่สองสองก็มีสิทธิ์มาได้นะ
เออ เออ คือว่าเป็นเสมอซั่นดิ
เป็นเสมอเออแบบที่ว่าโมเน้นแบบเด็ดขาดว่าตัวเดียวของที่นะ
โอ้ ครับปู่
เออ
เหงาบาดนี้
ให้เฮาพิจารณาเบิ่ง
ครับ
มันก็มีเขามีหลุดนำเนาะ
ครับ
คันผู้สิฟันธงแบบที่ว่านั่นก็ คันแม่นเพิ่นว่าจังเอกออกแล้วหรือรางวัลที่หนึ่งจังผู้ใดผ่านมาจังซั่นก็ผู้ก็สินั่นอยู่อันนี้อันนี้จังซี่ใดจังซี่ผู้ก็แบบจำว่าได้แบบเรื่องล่างเอ๊ะแม่นบ่แม่นจังซี่นะ
ครับ ครับครับปู่
ก็จังไปเรียกนิมิตฝันจังซี่ก็ก็เป็นปัญหาจังซี่นะเฮาได้ปะแปลว
ครับ ครับ
แล้วก็เลขกระเบี้ยงก็เฮาหันกองปินขึ้นมาจากง่ายมาหันแม่นบ่
ครับ
ก็มาเห็นจังซี่จังซี่นะ
ครับ
ก็เลยก็เลยบ่มีตัวเน้นจังซี่นะ
ครับ
ก็เลยปู่ก็เลยว่าเอาเป็นเลขเสมอซะซั่นเนาะ
โอ
ให้เฮาแอฟซีก็พิจารณาเบิ่ง
้ <laughs> ครับ
มันก็มีเขาไม่หลุดเนาะแต่ว่า
แต่ครับ
จักจักสิมาเลขกระเบี้ยงหรือจักสิมาอันนี้จักสิมาอันนี้จังซี่นะ
ครับ
ปู่ก็เลยว่าเอาให้พิจารณาเบิ่ง
แต่อันนี้
แล้วแต่ดวง
แต่อันนี้ได้มาล่าสุดเป็นบ่ปู่
ล่าสุดอืมล่าสุดคือเก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
อืมล่าสุด
ตัวนี้งาม
อืมเป็นเป็นเป็นครูเดียวปู่ก็จำได้เอ๊ะ แบบเบี้ยนล่างอะนะแบบว่าชัดนะนะ
ครับ ครับ
แบบที่ลืมบ่ลืมนะกูก็เลยเฝ้ามาเขียนไว้ละ สุเทียเพิ่นจะเน้นเด้
ครับ
คือจัง เลขที่เขาหกสี่สองนี่ปู่ลงต้องสองหวดเด้
ครับ
ลงอันน้ำมันเอมินนะ
ครับผม
ลงหวดแรกก็มาเข้าไทย
ครับ
ลงเทียสองก็จะมาเข้าทางนานะ
ครับปู่
นั่นล่ะ เฮาก็
แต่แต่ที่ผมมาสัมผัสเทือก่อนนี่ ปูบอกว่าอยู่ในใจปูคือหาซีซีหานี่ดิ
แมนแมนแมน
อ่า
ปูกับนี่ล่ะปูกับเพราะว่าคือได้แต่ต่อหวดปูกับนี่ล่ะมักตัวสี่ห้าห้าสี่นี่ล่ะ
อ๋อ
อือสี่ห้าห้าสี่นี่ล่ะ
ครับ
อันเป็นสามตัวเฮาก็นี่ล่ะเอาสองใส่เอาหาใส่จังซี่ล่ะทั้งหาก็ดี้
โอ คันคันมักคันมักสามตัวก็คือเอาสองใส่เอาหาใส่
แมนเพราะว่าหวดมือนั่นเพิ่นเป็นพายุมาพุ่นเนาะ
หรือ ครับ
ปูจนว่าเอ๊ะเพิ่นคือบ่ให้เป็นตัวแต่ว่าว่าคือเป็นเลขปูเขาแล้วองค์สินะ
โอ้ ครับผม
นั่นล่ะเป็นพายุมาแต่เก่าหันเป็นพาเห็นพายุใหญ่ครับ เป็นพระพุทธรูปผู้ฝันดีนะก็จะเป็นจังที่
ครับ ครับ
จะจะกลับเป็นหองสิ
ครับ
เลขผู้จะเข่าโลดนะ
โอ้
หวดนี้คือเป็นพายุ
ครับ
เป็นพายุผู้ก็ว่าเข่าแล้วล่ะเลขก็เลย
งวดงวดนี้บ่
แม่นเป็ผู้ยังบอกสู่ฟังอยู่ดีก็เป็น้เลขแต่ว่าเป็นพายุมานะเอาเล้ขผู้สิว่าเข่าหรอบ่องสินะ
โอ โอ นั่นนั่นนั่น แสดงว่าอยู่ในนี้ละ
อยู่ในนี่ล่ะเออแต่ว่าบ่ได้เน้นนะนะ
ปูอยู่ในนี้ละ อืม
แต่ว่าตัวผู้ชอบก็สี่หาสี่ล่ะผู้ผู้ชอบนะ
ครับ
อืม
แมนอยู่
อืม
แต่มันเป็นเลขออกยากสี่หาสี่เนี่ย
แมนเป็นเลขออกยากเออ
เป็นเลขออกยาก แต่ก็มีสิทธิ์ออก
ไว้ มีได้คือกัน
มีได้มีมีเบิดคู่โตคันมามีสิทธิ์ออกนะ
ได้เออ มีหมดตัวโตเออมีหมดตัวโตเข้ามาเลขดับนี่อย่าไปเสีย
บ่มี
บ่มี
กองสลากว่ามีเลขดับ
บ่มีเลขดับกองสลากคือเขาหมุนตัวใดตกลงออกมาตัวนั้นอืมเขามาโน่เอาซื้อซุ่มนั้น
แมน เขาย้อนลงไปคู่คู่หมายเลขดิปูเขาย้อนลงไปตั้งแต่ศูนย์หอดเก่าคู่หมายเลข
แมน แมนเขาย้อนลงไปหมดคือบ่มีเลขดับ
ครับ
คือมีเลขชิดออกได้หมดตัวตัว
แมนครับ
คำมาดับนี่เขามาโน่เอาซื้อ
แมน
เออ เดานะนะเออเดาไปซื้อเออ
เอาบาทเนี่ย เอาเดี๋ยวผมสิทวนใน เอฟ ซี ฟังอีกเทือนึงนะครับผม
อืม
อ่า สำหรับเลขกระเบื้องนะครับ อ่า เลขงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกห้าก็คือมือนี่นะครับ เลขกระเบื้องก็มี สามสี่หนึ่ง ศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็สองสองครับ
แต่แต่ว่าตัวนี้อยู่ห่างกันเด้
ตัวใดปู
ตัวตัวนี้อยู่ห่างกันตัวสามสี่นี่หนึ่งมันอยู่ห่างกันเพิ่นเลยจับใส่กัน
โอ้ ครับปู
เออเพราะว่าแอดมินนะเพิ่นเลยเอาใจกันเลย
ครับ ครับ สายเขาวุ่นวันวุ่นวันแล้วบัดนี้เอฟซี
อืมสายเขาวุ่นวันวุ่นวันอืม
โทรมาถามเลขปู
อืมอืม
ส่วนเลขฝันก็คือสองห้าสี่กับห้าห้าสี่ สิไปแยกเลนก็ได้นะครับ เอฟ ซี อ่าห้าสี่สี่ห้าหรือจังใดก็ลองเบิง แต่ปูว่าขั้นว่ามักสามตัวก็คือเอาสองใส่เอาหาใส่ก็เป็นห้าสี่สองห้าสี่ อ่า แล้วก็มีเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่ว่าฝันว่ามือประกบกัน ปู
แต่ว่าแต่ว่าก็มาเข้ากับตัวนี้เด้
แมนแมนปู
เลขสิบนี่แม่นบ่ล่ะ
แมนครับ
เลขสิบนี่ได้ล่ะ
ครับ
เลขสิบนี่มาเข้ากับตัวเก้าศูนย์หนึ่งนี่เนาะ
ครับ
มาเข้ากันอยู่ดิ
ครับ
มีสิทธิ์มาได้นี่สิบกับศูนย์หนึ่งนี่
ครับ แล้วก็มีสองศูนย์อ่าแล้วก็ห้าห้าแล้วก็เก้าศูนย์อ่าตัวได้ล่าสุดก็คือ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เอฟ ซี
เฮาก็ปิ้นเล่นเอาปิ้นเอา
ครับ ครับ
ปิ้นกลับหน้ากลับหลังเอา
ไปทาง เอฟ ซี สิไปตัดเลนก็ลองเบิ่งเนาะปูเนาะ
เออแม่นแม่นปิ้นเอาปิ้นหาเอา หาเทียบ่มาตรงเนาะ
ครับ
พอเพิ่นบ่เน้นเด้
ครับ
อืม มาจะปิ้นหาเอาเอาปิ้นเอาปิ้นกลับไปกลับมาเอา
เอาบัดนี้ได้แนวทางชัดเจนแล้วในมือวันหวยออกนี่กสิขอขอบคุณปูที่บัดนี้ทางเอฟ
อืม
ซี สิไปหาซื้อเลขแล้ว
แม่นแม่นแม่นหาจับนั่นมันมันคือมือสุดท้ายแล้วเด้
ครับสิไปหาจับลอตเตอรี่นั่นละ
แม่นหาจับลอตเตอรี่ไว้
อ่า ครับ
มันมือสุดท้ายแล้วเออ
ครับ
ก็อาจสิเหลืออยู่ดอกเพราะว่ามาแปลกๆหมู่อยู่
ครับ
<laughs>
เอาขอบคุณปูครับปูครับขอบคุณสำหรับตัวเลขครับ
เออเอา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 เจริญพรเจริญพรให้มีโชคมีหมานนำปู่สู่ผู้สู่คนเด้อแอดมิน เอฟ ซี ก็เลยได้เฮ็ดได้สร้างร่วมปู่เออกดไลค์กดแชร์ให้นำมาเอากำลังอ่า
ครับ ครับ ครับ
มาเอามือสุดท้ายก็เลยกดเออเออเออบุญนำโชคก็เลยเออกดไลค์กดแชร์ให้นำเออเป็นกำลังใจให้มาติดตามปู่ตลอดเนอะเดี๋ยวหวดปู่เน้นปู่ก็สิเน้นให้อยู่ดอก
ครับบุญน้ำโชคครับ ครับ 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 ครับ
อืมอืมอืมเอาเอาเจริญพรเจริญพรอืม
ครับสาธุครับปูครับ